สวัสดีครับและวันนี้คุณอยู่กับเคน เมื่อหลายแสนหลายล้านปีก่อน บนแผ่นดินไทยยุคดึกดำบรรพ์เคยถูกปกครองด้วยสิ่งมีชีวิตนานาสายพันธุ์ ตั้งแต่สัตว์เลื้อยคลาน ไดโนเสาร์ ไปจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโบราณ ในบรรดาสัตว์เหล่านี้ เคยมีสัตว์กลุ่มหนึ่งที่อยู่เคียงคู่ประเทศไทยของเรามากว่า 150 ล้านปี สัตว์กลุ่มจระเข้ได้ครอบครองหนองน้ำในประเทศไทย มาอย่างน้อยๆตั้งแต่เมื่อปลายยุคจูราสสิก ดังนั้นในวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน เดินทางย้อนเวลาไปพบกับ 8 อันดับจระเข้ดึกดำบรรพ์สกุลใหม่ของโลกที่ถูกค้นพบในประเทศไทยของเรากันครับ อันดับที่ 1 อินโดซิโนซูคัส ในประเทศไทยได้มีการค้นพบอินโดซิโนซูคัสถึง 2 สปีชีส์ ได้แก่ อินโดซิโนซูคัส โปตโมสยามเอนซิส และอินโดซิโนซูคัสกาลสินเอนซิส ลักษณะเด่นของจระเข้ชนิดนี้ คือเป็นจระเข้โบราณที่มีปากยาวคล้ายตะโขงมาลายู แต่ญาติๆของมันตัวอื่นๆ ในกลุ่มเทริโอซอรอยด์มักเป็นจระเข้น้ำเค็มที่อาศัยอยู่ในทะเล แต่อินโดซิโนซูคัสของไทยถูกค้นพบในชั้นหินตะกอนที่บ่งบอกว่าเป็นน้ำจืด มันจึงเป็นสมาชิกตัวแรกของวงที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศเช่นนี้ โดยลำตัวของมันมีความยาวประมาณ 5.5 เมตร และเคยอาศัยอยู่ในโขดหินภูกระดึง เมื่อปลายยุคจูราสสิก ราว 150 ล้านปีที่แล้ว พบที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 2 ชาละวันไทแลนดิคัส ย้อนกลับไปเมื่อปี 2523 ทีมสำรวจไทยฝรั่งเศสได้ลงพื้นที่ค้นพบขากรรไกรล่างที่เกือบสมบูรณ์ของจระเข้ขนาดใหญ่อยู่ในสภาพดี จากจังหวัดหนองบัวลำพู หลังจากศึกษาวิจัยพบว่าเป็นสกุลใหม่ของโลก จึงได้ตั้งชื่อว่าซูโนซูคัส ไทแลนดิคัส จากจังหวัดหนองบัวลำพู ต่อมาในปีพ.ศ. 2548 ทีมสำรวจไทยฝรั่งเศส ก็ได้ออกสำรวจบริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร และพบตัวอย่างจระเข้เพิ่มเติม ทั้งส่วนขากรรไกรบนและล่าง รวมไปถึงกล่องสมองอีกด้วย การศึกษานี้ก็ได้เสนอความเป็นไปได้ว่า ชิ้นส่วนเพิ่มเติมดังกล่าว เป็นสกุลเดียวกันกับซูโนซูคัส ไทแลนดิคัส แต่ส่วนขากรรไกรบนที่เจอเพิ่มเติมใหม่นี้ มีความคล้ายคลึงกับจระเข้อีกกลุ่มหนึ่งมากกว่า คือวงโฟลิโดซอริดซึ่งเป็นสัตว์กลุ่มจระเข้ขนาดใหญ่ ปากยาวแคบ และจมูกโต เช่นซาโคซูคัสจากแอฟริกา นักวิจัยจึงตั้งชื่อใหม่เป็นชาละวันไทแลนดิคัส ซึ่งถือเป็นสกุลใหม่ของโลก โดยชื่อชาละวันตั้งเป็นเกียรติแก่ชื่อจระเข้ขนาดใหญ่จากบทละครเรื่องไกรทองนั่นเอง ลักษณะที่บ่งชี้ว่าชาละวันเป็นวงตระกูลเดียวกับซาโคซูคัส คือมันมีจะงอยปากแบนยาว แต่แผ่ออกกว้างเฉพาะบริเวณใกล้ดวงตา และส่วนปลายปากมีจะงอยโค้งงุ้มลง มาปกคลุมปลายกรามล่างเมื่อหุบปาก คล้ายซาโคซูคัส นอกจากนี้จำนวนฟันยังตรงกับลักษณะของโฟลิโดซอริสอีกด้วย หัวของมันมีขนาดมหึมา เมื่อประมาณขนาดจะยาวได้ถึง 114 เซนติเมตร นักวิจัยจึงคาดว่าชาละวันอาจเป็นโฟลิโดซอร์ขนาดใหญ่ที่ยาวได้ถึง 9 เมตรเลยทีเดียวครับ แทบจะเทียบเคียงได้กับซาโคซูคัสจากแอฟริกาเลย ตามปกติแล้วจระเข้ในวงโฟลิโดซอร์อย่างชาละวันจะกินปลาเป็นอาหารหลัก โดยวิวัฒนาการขากรรไกรให้ยาวเรียว แต่ในขณะเดียวกันด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่และกรามที่แม้จะยาว แต่มีสัดส่วนหนากว่ากรามของตะโขงมาก นักวิจัยจึงคาดว่ามันเองก็สามารถล่าไดโนเสาร์ได้เช่นกัน ชาละวันถูกค้นพบในโบดหินภูกระดึง จังหวัดหนองบัวลำพูและมุกดาหาร ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิกถึงต้นยุคครีเทเชียส ประมาณ 150 ล้านปีที่แล้ว เมื่อครั้งอดีตกาล ชาละวันอาจเคยว่ายน้ำอยู่ในแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเรา ที่เต็มไปด้วยปลาและสัตว์น้ำมากมาย แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในยุคจูราสสิกของประเทศไทย อันดับที่ 3 โกนิโอโฟลิส ภูเวียงเอนซิส โกนิโอโฟลิส เป็นจระเข้โบราณขนาดกลาง ลำตัวยาว 3-4 เมตร ซึ่งอาจมีลักษณะการดำรงชีวิตคล้ายกับจระเข้และอัลลิเกเตอร์ในปัจจุบัน โดยโกนิโอโฟลิส ภูเวียงเอนซิส ถูกค้นพบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบประกอบด้วยกรามล่างที่ไม่สมบูรณ์จากโบดหินเสาขัว ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงต้นยุคครีเทเชียส ราว 130 ล้านปีก่อน แต่อย่างไรก็ตาม จากการวิจัยเพิ่มเติมในปี 2011 ที่ได้ทำการศึกษาทบทวนความสัมพันธ์ของมีโซยูครอกโคไดเลีย และนีโอซูเคียใหม่ พบว่าโกนิโอโฟลิส ภูเวียงเอนซิส มีความใกล้เคียงกับซูโนซูคัส ที่อยู่ในวงเดียวกันมากกว่าโกนิโอโฟลิสสปีชีส์อื่นๆจากยุโรป ดังนั้นมันอาจถูกเปลี่ยนชื่อเป็นซูโนซูคัส ภูเวียงเอนซิสได้ หากมีการค้นพบชิ้นส่วนของมันเพิ่มเติมต่อไป อย่างไรก็ตาม การค้นพบจระเข้ในวงโกนิโอโฟลิดิดในประเทศไทย จึงเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ช่วยเพิ่มเติมความคล้ายคลึงของระบบนิเวศของไทยในช่วงปลายยุคจูราสสิกถึงต้นยุคครีเทเชียส ที่มีความใกล้เคียงกับระบบนิเวศจากยุโรปและอเมริกาเหนือที่โกนิโอโฟลิสเคยอาศัยอยู่ด้วยครับ อันดับที่ 4 สยามโมซูคัส ภูพอกเอนซิส สยามโมซูคัสเป็นจระเข้ขนาดกลาง ที่ชื่อมีความหมายว่าจระเข้แห่งสยาม โดยจระเข้ชนิดนี้ยังคงเป็นจระเข้ในวงโกนิโอโฟลิดิดที่มีความยาว 3-4 เมตร ซากดึกดำบรรพ์ของมันประกอบด้วยชิ้นส่วนกะโหลกและลำตัวบางส่วน โดยจากการศึกษาวิจัยลักษณะทางร่างกาย พบว่าสยามโมซูคัสมีความใกล้ชิดกับโกนิโอโฟลิสจากยุโรปมากที่สุด โดยซากดึกดำบรรพ์ของสยามโมซูคัสถูกค้นพบในโบดหินเสาขัว ปลายยุคครีเทเชียส จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 5 เทริโอซูคัส แกรนดินาริส เทริโอซูคัส เป็นจระเข้ที่ตัวเล็กที่สุดที่ถูกพบในไทย โดยถูกค้นพบในโบดหินเสาขัว อายุราว 130 ล้านปี ณ จังหวัดสกลนคร มันมีลำตัวยาวประมาณ 80 เซนติเมตรเท่านั้น เทริโอซูคัสของประเทศไทยมีการค้นพบเพียงส่วนของกะโหลกและฟันเท่านั้น แต่จากการเปรียบเทียบกับญาติเทริโอซูคัสและอะโตโปซอริดที่สมบูรณ์กว่าจากยุโรปและอเมริกาเหนือทำให้ทราบว่าเทริโอซูคัสของไทยเราอาจมีขาทั้ง4ที่ยาวและคล่องแคล่ว ส่งผลให้มันสามารถเคลื่อนที่บนบกได้ดี และอาจล่าเหยื่อขนาดเล็กกินเป็นอาหารได้ด้วย การค้นพบจระเข้ชนิดนี้ ได้เป็นหลักฐานยืนยันว่าจระเข้ในกลุ่มอะโตโปซอริดได้มีการแพร่กระจายตัวอย่างกว้างขวาง และอพยพมาไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ อันดับที่ 6 โคราโตซูคัส จินตะสกุลไล โคราโตซูคัสเป็นจระเข้ขนาดเล็ก คาดว่าอาจมีความยาวประมาณ 1.5 เมตร มันเป็นหนึ่งในจระเข้ที่มีอายุทางธรณีกาลน้อยที่สุดในมหายุคมีโซโซอิก โดยถูกค้นพบในบทหินโคกกรวดอายุประมาณ 120 ล้านปี ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกค้นพบเพียงส่วนกะโหลกเท่านั้นที่มีลักษณะเฉพาะ คือมีรูปร่างจะงอยปากยาว และค่อนข้างตรง และยังมีกะโหลกที่เป็นรูปทรงแบนจากแนวตั้ง ไม่เหมือนกับจระเข้ชนิดอื่นๆ อีกทั้งลักษณะของโพรงเปิดบนเพดานปาก มีความคล้ายคลึงกับจระเข้ในกลุ่มนีโอซูเคีย อย่างเบอร์นิซาเทียจากยุโรป และชาโมซูคัส จากมองโกเลียอีกด้วย ซึ่งลักษณะหลุมบนเพดานปากเพิ่มเติมนี้ เป็นลักษณะที่พัฒนาแล้ว ซึ่งไม่พบในจระเข้กลุ่มโกนิโอโฟลิดิดชนิดอื่นๆของไทยเลย อย่างโกนิโอโฟลิส และสยาโมซูคัส ดังนั้นการค้นพบโคราโตซูคัส จึงช่วยเสริมสร้างความหลากหลายของสัตว์ตระกูลจระเข้ในไทย ในช่วงมหายุคมีโซโซอิกได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 7 กระบี่ซูคัส สยาโมแกลลิคัส กระบี่ซูคัส เป็นอัลลิเกเตอรอยด์ที่เคยดำรงชีวิตอยู่ณจังหวัดกระบี่เมื่อสมัยอีโอซีน เมื่อราว 35 ล้านปีก่อน ซากดึกดำบรรพ์ของมันประกอบด้วยส่วนกะโหลกที่เกือบสมบูรณ์ ที่ถูกค้นพบในเหมืองถ่านหินกระบี่ โดยมันมีลำตัวขนาดเล็ก อาจเติบโตได้ไม่เกิน 2 เมตรเท่านั้น กะโหลกของมันมีลักษณะค่อนข้างสั้น ที่ปลายจมูกมีความแหลมเล็กน้อย และฟันซี่ที่ 5 มีขนาดใหญ่ อีกทั้งยังมีฟันกรามกลมมน ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของแอลลิเกเตอรอยด์ในกลุ่มโอเรียนทัลโลซูคีนาซึ่งเป็นกลุ่มของแอลลิเกเตอรอยด์ที่เคยกระจายตัวในเขตเอเชียตะวันออกนี้ อันดับที่ 8 อัลลิเกเตอร์มูนเอนซิส มาดูสายพันธุ์น้องใหม่ล่าสุดของประเทศไทยกันดีกว่าครับ กับอัลลิเกเตอร์มูนเอนซิสหรืออัลลิเกเตอร์แม่น้ำมูล มันเป็นอัลลิเกเตอร์ที่เคยอาศัยอยู่ณจังหวัดนครราชสีมา เมื่อเพียง 230,000 ปีก่อนเท่านั้น โดยมันอาจเติบโตได้สูงสุดราว 2 เมตร โดยซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกค้นพบเพียงบางส่วนของกะโหลก ขาดขากรรไกรล่าง หนึ่งในลักษณะพิเศษของมัน คือมีปากสั้นแต่หนา ทั้งแนวขวางและแนวตั้ง เหมาะสมกับการใช้แรงกัดสูง ผสมกับการมีฟันขนาดใหญ่บริเวณท้ายกราม ซึ่งอาจใช้กินเหยื่อที่มีเปลือกแข็งได้ นอกจากนี้มันยังมีโพรงจมูก2โพรงที่แยกห่างกันอย่างชัดเจน แตกต่างจากอัลลิเกเตอร์จีนและอเมริกา ที่มีรูจมูกทั้งสองอยู่ติดกัน ดังนั้นอัลลิเกเตอร์ของไทยจึงจัดเป็นสกุลใหม่ของโลก โดยตั้งชื่อตามแม่น้ำมูลที่อยู่ใกล้กับแหล่งขุดค้นนั่นเอง อีกทั้งอัลลิเกเตอร์แม่น้ำมูลยังถือเป็นอัลลิเกเตอร์ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้สุดของเอเชียอีกด้วย การค้นพบอัลลิเกเตอร์ในประเทศไทยได้ช่วยบ่งชี้ว่าอัลลิเกเตอร์ได้อพยพเข้ามายังเอเชียและแพร่กระจายตัวตั้งแต่ประเทศจีนลงมาถึงไทย และการยกตัวของที่ราบสูงทิเบตอาจส่งผลต่อวิวัฒนาการของอัลลิเกเตอร์ทั้งไทยและจีนทำให้เกิดข้อแตกต่างในระดับสปีชีส์นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระจระเข้ดึกดำบรรพ์ของไทยเราในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบจระเข้ดึกดำบรรพ์ตัวไหนเป็นพิเศษ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Mr. DinoDigger ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดึกดำบรรพ์เน้นๆจากช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย